รู้หรือไม่ ตำนานนางเงือกยุโรปเหนืออาจไม่ได้เป็นแค่เรื่องแต่ง ในบางตำนาน ลูคาคือคนครึ่งปลาลึกลับที่ผู้คนเชื่อว่า พวกเขาอาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก แอบมองมนุษย์จากความมืด แต่ในมุมมองชีววิทยา นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่า ตำนานลูคาอาจมีที่มาจากสัตว์ทะเลดึกดำบรรพ์ที่หน้าตาคล้ายมนุษย์ ลองจินตนาการดู ถ้าวันหนึ่งเราพบฟอสซิลมีชีวิตที่ยังคงรูปร่างแบบคนครึ่งปลาอยู่จริง โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน แล้วคุณล่ะ คิดว่าตำนานเหล่านี้มีเค้าโครงความจริงซ่อนอยู่หรือไม่ กดติดตามช่องนี้เพื่อร่วมเดินทางไขรหัสปริศนาสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ไปด้วยกัน